เมื่อวานนี้ผมก็ได้ทำออเดอร์ปี๊บเผาข้าวหลามให้พี่ๆที่สั่งมานะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะทำการจัดส่งให้ฮะ เสร็จประมาณบ่ายสามนะครับ เวลาก็พอมีเหลืออยู่บ้างนะฮะ งั้นเรามาเริ่มลงมือทำเตาเผาข้าวหลามตัวใหญ่ของเรากันดีกว่า ผมจะทำเป็นถังแนวตั้งนะครับ ขั้นแรกก็นำตะแกรงมาตัดให้เข้าไปในถังได้นะครับ มาลองทาบดูว่าได้ไหม ผมจะทำเป็นสองชั้นนะฮะ จะใช้เลขฉากทำเป็นบ่ารับนะครับ ชั้นแรกได้แล้วก็ไปทำชั้นสองนะครับพอดีตะแกรงที่มีมันเล็กไปหน่อยนะครับ เลยต้องเชื่อมให้มันติดกันโชคดีที่พอทำเป็นนิดหน่อยนะฮะผมเป็นคนที่ชอบทำเองครับ อะไรที่ไม่เกินกว่าความสามารถนี่ไม่ได้แดกตังค์ผมหรอก จากนั้นก็เอาตะแกรงที่เชื่อมเสร็จแล้วมาทาบแล้วก็ติ๊กให้เป็นวงกลมนะครับ จากนั้นก็ไปใช้ลูกหมูตัดตามที่เราติ๊กไว้ได้เลย เท่านี้เราก็จะได้แผ่นตะแกรงไว้รองข้าวหลามตอนเผาแล้ว จากนั้นเราก็มาเจียแต่งเก็บงานให้สวยงามเรียบร้อย ตัดเหล็กฉากที่เราจะนำมาเป็นบ่า ใช้ทั้งหมด แปด ตัวชั้นละ สี่ ตัว ตัดเสร็จแล้วก็ลบคมเจียเก็บงานให้เรียบร้อย มาถึงในส่วนของตัวถังยืนคำนวณอยู่นานจนได้บทสรุปว่า ผมจะทำการตัดข้างล่างออก สิบห้า เซนแล้วจะทำช่องเปิดปิดติดบานพับอยู่ด้านล่าง มีช่องไว้เติมถ่านให้เป็นช่องลมเข้า ส่วนด้านบนจะต้องติดปล่องเพื่อเป็นช่องสำหรับลมออก พอตัดเสร็จไลเสร็จมองนาฬิกาอีกที อู้หกโมงแล้ว เดี๋ยวขอเวลาไปทำอะไรกินก่อน วันนี้พอแค่นี้